สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนจำคุณครูนางและคุณครูพาได้ไหมคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องหน่วยอะไรคะคุณครูพา
หน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ
ใช่ค่ะ เรากำลังจะทำการทดลองเรื่อง
ไข่ลอยน้ำค่ะ
ไข่ลอยน้ำอ่าเด็กๆคะเด็กๆอยากทำไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทำเรามาเตรียมอุปกรณ์อันดับแรกเลยนะคะลูก อันดับแรกคือ
ไข่ค่ะ
egg อันดับที่สองค่ะ
แก้วน้ำค่ะ
glass
สองใบด้วยนะคะ เกลือค่ะ
salt
และน้ำเปล่าค่ะ
water อ่าเห็นไหมคะ
และ สุดท้ายก็คือ
spoon ช้อนนั่นเองนะคะ
ช้อนค่ะ
อ่า เริ่มต้นทำยังไงคะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆอ่า
อ่าคุณครูพาทำเลยค่ะ
เริ่มจากเอาน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปในแก้วค่ะ
ไม่ต้องเต็มมากนะคะถ้าเต็มมากเวลาเราหย่อนไข่ลงไปน้ำมันจะล้นนะคะ
ไม่ต้องเต็มนะคะ แค่ครึ่งแก้วก็พอค่ะ
ค่ะพร้อมนะคะ อ่า
ไปทำอะไรคะคุณครู
อ่า เราเริ่มทดลองกันเลยค่ะ โดยเริ่มจากอะไรคะคุณครู
ต้องเอาไข่ใส่ไปในแก้วที่มีน้ำเปล่าค่ะ
หย่อนลงไป เอ๊ะ
อ่า เกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ
เด็กๆสังเกตสิคะ ว่าไข่เป็นยังไงคะ จมอยู่ที่ก้นแก้ว
ไข่จมอยู่ที่ใต้ก้นแก้วใช่ไหมคะ
อ่า เอ๊ะ
แล้วทีนี้ทำไงต่อคะคุณครูนาง
แก้วที่สองทำไงคะ เริ่มจากใช้เกลือค่ะ
เด็กๆช่วยคุณครูพานับด้วยนะคะห้าช้อนค่ะ
กี่ช้อนคะ ลองนับพร้อมๆกับคุณครูด้วยนะคะ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า
ค่ะ แล้วก็คนก่อนนะคะคุณครูพาให้เกลือละลายก่อนนะคะ
แล้วทำยังไงต่อคะ คนนะคะเด็กๆคนให้เกลือละลายก่อนนะคะ
อ่า ให้เกลือละลายนะคะ
อ่า
อ่า เด็กๆมาหาคำตอบไปพร้อมๆกับคุณครูนางและคุณครูพานะคะ ว่าทำไมนะ ไข่จึงจมในแก้วน้ำเปล่า
พอหรือยังคะคุณนาง
แล้วแก้วน้ำที่ใส่เกลือจะเกิดอะไรขึ้นนะ เรามาลุ้นกันเลยนะคะลูกๆอ่า
พอแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้วค่ะคุณครู อ่านำไข่ลงเลยค่ะ
อ่า เราจะมาเอาไข่ลงไปในแก้วที่มีน้ำเกลือนะคะ
ค่อยๆหย่อนลงนะคะคุณครูค่ะ
เด็กๆคอยดูนะคะ
อ่าคอยดูนะคะ สังเกตนะคะ
อ่า
อ่า
เด็กๆสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เห็นหรือยังคะ คุณครูจะให้เด็กๆดูใกล้ๆนะคะ อันนี้
อ่า
น้ำเปล่านะคะ
อันนี้คือแก้วที่ใส่เกลือลงไปค่ะ
อ่า
เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ
เห็นไหมคะ
เอ๊ะ
แก้วที่ใส่น้ำเปล่า
ทำไมไข่ถึงจมคะคุณนาง
ก็เพราะว่าไข่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำค่ะคุณครูพา
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยทำให้ไข่จมอยู่ไปที่ก้นแก้วค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เอง แล้วไข่ที่มีน้ำเกลือล่ะคะคุณครู
อ๋อ น้ำมีความหนาแน่นมากขึ้น
อ๋อค่ะ
และก็ไข่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเกลือจึงทำให้ไข่ลอยขึ้นมาค่ะคุณครูพา
อืมอย่างนี้นี่เอง เหรอคะคุณครูนางตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อุ๊ยดีจังเลยเด็กๆทดลองทำให้ได้เหมือนคุณครูนะคะรับรองเด็กๆจะสนุกสนานเพลิดเพลินและคลิปต่อไปคุณครูนางและคุณครูพา
จะพาเด็กๆทำอะไรอีกนั้นคอยติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้
จะพาเด็กๆทำอะไรที่สนุกสนุกอีก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย